โอเคครับสำหรับวันนี้ เราเล่น วันนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft ศูนย์จุดสิบหก เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ โอ้ย หนึ่งจุดศูนย์สิ โอ้โห เบอร์แล้ว น่าจะรู้นะครับว่าผมว่า skin ใหม่ นี่นะ skin เท่เปล่า น่าจะได้ยินเสียงเพลงนะครับ ผมไม่ได้เปิดลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น ผมไม่ได้ตัดต่อ ผมจะตัดต่อเฉพาะตอนที่ผมกำลังจะ เปิด channel อันนี้ผมใช้คอมติดต่อนะ อีกไม่นานผมก็จะ cast เกมในคอมละ อันนี้ผมใช้คอมเครื่องโปรด เครื่องเก่าผม ฟังเพลงพี่แชมป์ก่อน อืม อร่อย ไปครับเปลี่ยนเพลงก่อน ใช้โน้ตบุ๊กสิไม่ใช่คอม อม งั้นดูของพี่ พี่อะไรว่า จำชื่อไม่ได้ฟังเพลงเอาแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมัวแต่กินช็อกโกแลตเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในกล่อง ได้ยินใช่ไหมครับ ได้ยินกันไหม โอเคน่าจะได้ยินนะ อยากไลฟ์สดมากเลย แต่หาทีมงานช่วยไลฟ์สดไม่ได้ ไม่ค่อยมี อยากมีทีมงานอยู่นะ อยากมีสปอนเซอร์มากเลยใครอยากเป็นสปอนเซอร์กับผมติดต่อได้ใน ในคลิปข่าวข่าวสารผมนะคลิปข่าวสารที่ผมทำไปอ่ะที่ผมบอกว่าใครอยากทำอะไรติดต่อมาได้เลยนะ นั่นแหละติดต่อมาทางนั้นเลย แต่ผมว่าเพลงเบามากเลยนะ เดี๋ยวลองกระโดดลงไปดู ปึ๊บ แอก ไม่น่าไปทำการเกินความสามารถอะไรเลย ขยายหน้าจอก่อน stop ขยาย ไม่ตกใจเงา ไม่เป็นไรเรามีการผิดพลาดกันอยู่ แต่ตอนที่ผมเข้ามาครับมามันเหมือนมีอะไรเด้งขึ้นมา เหมือนมีอะไรบอกว่า กำลังจะได้ยศ YouTube อะไรแบบนี้ สี่คนตรงนี้เลยกัน กด เป็นไงการเข้าช้าของเราทำให้เรา ได้ของดี เดี๋ยว มีข้อผิดข้อง เกิดข้อผิดพลาดโอเค เพิ่มเสียงหน่อยด้วยกัน แค่นี้เสียงเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยเต็มขีดเลยแล้วเนี่ย ไม่เหมือนตอนใช้ลำโพงเลย โอ้ ผมไม่มีเพลงของพี่คนนี้ผมก็เลยต้อง ต้องเอามาจาก YouTube มีพี่คนหนึ่งบอกว่าเอ้ยเอาถ้าเอาแบบ ซี พี แบบนี้ C อะไรวะจำชื่อไม่ได้ ถ้าใช้แบบคอมก็จะจะเล่นยากนะน้องอย่างเนี้ย ที่ที่ผมเล่นไหมครับด้วยตอนนั้นไง ใครจำคลิปก่อนได้บ้างเล่น เล่น โอ้ยอิ่ม เล่นไหมเล่นไมน์คราฟกับนักแคสเกมอ่ะ ใครจำได้บ้าง นั่นแหละ ที่เขาบอกผมมาก่อนที่จะแคส แต่ผมตอนนี้กลัวตกมากไม่กลัวอะไรเลย อ๋อ ตอนนั้นผมก็เซียนเลย กระโดดไปกระโดดมาตกตายเพราะอะไรรู้ไหมโดนสอย อันนี้ผมจะเดินดีๆละ อ๋อเพลงจบแล้วเหรอ ของพี่สกิททีวีเนาะ ใครรู้ว่าของใครช่วยตอบผมด้วยนะ เอ่มดูของใครดีอ่ะ อ๋อพี่เอก อืมพี่เอกมานี่ ดูของพี่เอกเลยกัน
ครั้งแรกที่เราสร้างสรรค์เฟอเรโรโรเชอร์ขึ้น สิ่งเดียวที่เราคำนึงถึงคือความพิถีพิถัน เหตุใดเราจึงบรรจงสร้างให้มีความหมายถึงเพียงนี้ เพราะเรารู้ดีว่าการได้แบ่งปันสิ่งล้ำค่ากับคนที่เรารักในช่วงปีใหม่นี้
อุ้ย เก่งเท่ากับดาบ อ่า
มีความหมายมากเพียงใด
ไอ้เจ้านั่นแหละ
เฟอเรโรโรเชอร์
มันไม่โดนมันไม่โดน
ล้ำค่ากับคนที่คุณรัก
มันไม่โดน มันไม่โดนอ่ะ มันไม่โดนอ่ะแบบนี้ก็ปล่อยมันไปแล้วกัน ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น เพื่อนผมบอกว่า ซับซีบิงแซด ย่อมาจาก ย่อมาจากอะไรรู้ไหมครับ ย่อมาจาก อนุมินาติก ซีบิงแซด หรือ กับ ไม่ไม่ใช่แค่ซีบิงแซดที่เป็นอนุมินาติก เพื่อนผมบอกว่า พี่แชมป์ เค เค ก็อนุมินาติกเหมือนกัน เพราะว่า แต่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมเพื่อนบอกแบบนั้นอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย หาหมวกก่อน อ๋อได้หมวกแล้ว โอ้ ผมจะต่อไปฐานตรงนู้น เผื่อเจอบอกแส อะไรมั่ง โถ่เอ้ย ทีนี้เดี๋ยวก็จะชนะแล้ว อืม ห่อกระจกก็เหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ยห่อกระจกไปแล้วอ่ะ อ่านป้ายดิ V P V P ปิดตัวการชั่วคราวเหรอ อะไรยังไงค่อยเข้าใจ ใครที่อยากวาด skin ให้ผมก็ส่งส่งลิงก์มานะครับ พิมพ์มาเลย ตอนนี้ผมอยากได้ skin ที่มันมี YouTube อยู่ข้างหลังมาก แต่เป็นคงเป็นไปไม่ได้หรอก เรียกใครว่าได้หรอก ชนะ เมื่อวานนี้ชนะสี่คนรวด แพ้หนึ่ง เราจะกินช็อกโกแลตก่อน รอคน เกมที่เขาเล่นเพลง แคทเกมเขาชื่อเพลงเกมว่าอะไรวะ โอ้ย ตัดคลิปตอนที่ผมเล่นเลยดีกว่า รอนานซะเหลือเกิน ดู intro ของพี่ขวัญบ้างดีกว่า โอ้ย อันนี้บอกตรงนะผมเพิ่งตื่น ตื่นแล้วก็มาจับคอมเลยอะ จริงๆผมตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งละ ไม่รู้ตื่นมาทำไม เข้าห้องน้ำ ไม่เข้าห้องน้ำทำไม ล้างหน้า ล้างหน้าแล้วทำไมรู้ไหม ไม่อยากรู้เหมือนกันอะ ผมอยากทำคลิปบันเทิงบันเทิงมั่งแต่ผมก็ทำไม่ค่อยได้อะ ผมติดภารกิจเยอะ โอ้ย สเลดติดคอ ต่อไปโดยที่มันไม่รู้ตัวด้วยแหละ ผมยืนต่อได้แล้ว มีพี่คนหนึ่งสอนผมมา ผมก็เลยยืนต่อได้ แบบดีด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก อุ้ยจะตายแล้วโอ้โหตายเลย จีจี โอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยว ปิดแบบเท่ๆอ่ะ ผมอยากเป็นแอดมินมากเลยแต่ผมไม่มีไม่ค่อย ผมสร้างเซิร์ฟไม่ค่อยเก่งถ้าสร้างเซิร์ฟเก่งผมก็ไม่ไม่รู้ผมไม่ค่อยเก่งคำสั่ง นะ อยากเล่นนะครับนะเขามากเลยเก็บตังค์ซื้ออยู่ โอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย skin เท่ไหมอ่ะ